สวัสดีน้องอาตอม สวัสดีน้องเวีย วันเสาร์นี้ทำอะไรกันเอ่ย ฉันอยากได้แอนนี่ลูน่าบีดจังเลย แต่ฉันไม่อยากเสียตังค์ ทำไม mission มันยากจังวะ เหลืออะไรมั่ง ถ้ารวมแล้วมันจะได้สามร้อยหรอ ห้าสิบ สามสิบ แปดสิบ ห้าสิบ เป็นเท่าไหร่ ร้อยสามสิบบวกสิบห้า ไม่เห็นถึงสามร้อยเลย อะไรวะ อ๋อ ต้องกดอันนี้ด้วยเหรอ กดแล้วได้อะไร ทำไงอ่ะ อ๋อ ฉันต้องไปเล่นอันนี้เหรอ เอาฉันกะ stream รอคุณแม่กลับมา คุณแม่ดันกลับมาพอดี Choose a relic to start earning a token อ๋อ มันก็คือต้องชูด ฉันต้องชูดอันนี้ อะไรอ่ะ Luna Bear does not need to do can be level อะไรวะ Luna Bear does not need to be select and can be level whenever a gift is sent to other อ๋อ ฉันต้องส่งของขวัญ ฉันต้องส่งของขวัญให้เพื่อน ฉันก็ว่า เอากิงเกอร์บีดสายพึ่งสองตัว ผลลัพธ์ออกมาเป็น จบเลย ไม่พี่กะ stream อันเนี้ยสักเกมหนึ่งแล้วก็ไปกินข้าวแล้วกลับมา Roblox พอคุณแม่ออกไปข้างนอก ปรากฏว่าพอเปิด stream คุณแม่มาพอดี เดี๋ยวดูก่อนคุณแม่ซื้ออะไรมาให้กิน แม่ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยอ่ะ ของของกินอ่ะ งั้นเดี๋ยวโบจะไปกินก๋วยเตี๋ยว เปิดป่ะไม่รู้ งั้นเดี๋ยวพี่ ไปกินก่อนดีกว่า เบื่อ ทำไมเบื่อ อาริกาโตเนี่ย อีอีการคลิปอยู่บ้านเบื่อ ผมแอบเศร้าๆที่อะไรวะหัวมันเนี่ย เออ กินก่อนแล้วกลับมา เดี๋ยวกลับมา เล่น Roblox เลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองส่ง gift ให้เพื่อนก่อนดิ ส่งยังไงวะ ไม่ส่งไงวะ เกมนี้มีส่ง gift ด้วยเหรอ เกมนี้มีส่งกิฟต์ด้วยเหรอ ไม่ค่อยชอบเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมนี้ไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม โอ ที่ไหนหรอกอันนี้มันคือเกม โมบา เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็อย่าง Blox Fruits ไง เออเปล่าไม่พี่กะ พี่กะจะ stream อะไรวะ พี่กะจะ stream ก่อนไปกินข้าวพอดีว่าเมื่อกี้คุณแม่ไม่อยู่ พอเปิด stream คุณแม่มาพอดี เออเออโอเคงั้นเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมากลับมา Roblox โอเค bye bye